สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนทุกท่านนะคะ ของแฟนช่องแฟนๆช่องรวยโชค Channel นะคะ ก็ รวยโชคก็พามา หาโชคลาภนะคะ โชคลาภในงวดประจำวันที่ สิบหก พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ก็แนวทางแถวบ้านรวยโชคนะคะ ก็พระอาจารย์ท่านที่ให้ทดลองออกนะคะ ทดลองออก แล้วก็ให้ เก้าห้า งวดที่ผ่านมานะคะ แนวทางโชคลาภ วันนี้เดี๋ยวเรามาตามแนวทางโชคลาภของพระอาจารย์ท่านนะคะ ว่าวันที่ สิบหก พฤศจิกายนนี้ท่านให้แนวทางไหน เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันค่ะ
วัฏันติอายุวโนสุขังพรังเมต เมตัญจสัพพโรกมนัสสัมภาวเยปริมนังอุทานสัตปุญญังปัสสุตังอนัปปกันติเมตตากรุณามุทิตาปิกัสสปิสตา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 สุขียตนังปุสุสุขีสุขีรักขิสัพพเทวตา สัพพพุทธาสัพพธรรมาสัพพสังฆานภาวนาสตาสติพระวันตุเต ขอให้โชคดีคุณโยมก็ได้ผู้อยู่บ้านก็โชคดีผู้อยู่นอกก็โชคดีโชคดีทั่วไทยทั่วโลก อายุมั่นขวัญยืนสุขภาพดี บ่เจ็บบ่ไข้เนาะให้รวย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  ก็ถือว่าใช้ได้เลยเนาะ
ค่ะเพิ่นเข้าอันเลขเลขทดลองออกปู่หั่นเพิ่นว่ามันก็เข้าอันสามตัวหน้าสามตัวท้ายเพิ่นน่ะเพิ่น
หืม อืม โอ้เพิ่นเข้าเนาะ
ค่ะเพราะว่าเจ้าเพิ่นไปซื้อนี่แหละมันมันมันศูนย์สี่ห้าเนาะค่ะเนาะ
อืม จุดสี่ห้า
มันไปเข้าเลขท้ายรางอันเลขหน้ารางวัลที่หนึ่งเนาะค่ะ
โอ้แม่นแม่น
เขาเจ้าซื้อเจ้าเขาเจ้าซื้อเหนื่อยเขาเจ้าซื้อคือเขาว่าแหละซื้อนำเว็บนำหยังหั่นน่ะค่ะ
โน้ถึงเน็ตเนาะ
บ่คือแต่เฮาเด้เขาเจ้าซื้อได้
โอ้เขาเจ้าพลิกแพงเป็นเนาะ
แม่นค่ะ
พลิกแพงเป็น กับหน้ากับหลังเป็นหั่นนะ
ค่ะ
อันนี้มื้อนี้กับวันที่ แปดเนาะยังไล่มื้ออยู่เนาะวันที่
แปดค่ะ
สองสองพนละจัง บวชมาอีก สองสองนะสองสองนั่นฮอดนี่นะ นั่นมันกลายแล้วเนาะกลายกลายมื้อ
ใกล้แล้วค่ะวันที่สิบหกเลยค่ะ
วันที่สิบ อ๋อก็ได้สิบสองแล้วว่าว่าสิบสองรถ สิบสองนะฮอดนี่นะ
โอ้พอดีงานอันนี้เนาะค่ะเนาะงานงานกฐิน
ก้อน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  ก้อนงานก้อนงาน
ก่อนงานกฐิน
วันที่สิบสามงาน วันที่สิบสองวนมารถ
ค่ะ
สิบสองนะวนมาอีก จะให้ไม่ออกให้เพิ่นมีรายชื่อแล้วให้เพิ่นเบิ่งนำ
ค่ะ
นะเดี๋ยวทดลองออกที่นี้เนาะ
ค่ะ
ทดลองออก
ทดลองออก
อืมนะยัง
จานเฮือเหรอคะเขียนเขียนเติมไปก็อย่าเพิ่นเอาไปซื้อเลขน้อยเลขเราเลขหยัง
ไทยเพิ่นได้เบิ่งแล้วเนี่ยน้ำกระดานน้อยให้เรา
ค่ะ
ไม่ได้หัน
โอ้
อันนี้ก็ไม่ กระดานใหญ่
แม่น
ติดใหม่
ก็ยังใหม่อยู่เลย
แต่บ่สังเกตบ่เห็นเนาะ
ค่ะแม่นค่ะแม่น
นั่นแหละว่าแต่เบอร์โทรเบอร์โทรเลย
ค่ะ
แต่แม่นอยู่เบอร์โทรมัน แต้มเดียวเมื่อกี้เนาะที่แต้มเดียว
ค่ะก็มัน
เก้าเก้าเก้าสี่เก้าห้า
ก็มาเข้าอันนี้นะ อ้ามีหยังเกาะ
อืม
มื้อนั้นน่ะว่าแต่เกาะอาจารย์ว่ามีหยังเกาะเก้าเก้าสองหยังเกาะ
โอ้เก้าสอง
เก้าแปดมันออก ไอ้แปดแปดสองเก้าเนาะค่ะเนาะเพิ่นว่าเป็นแปดอันเจ็ดเก้าก็ได้มันไปออกเลขลาวเลขแต่เพิ่นว่าออกสามตัวตรงๆเลยเพิ่นว่า
แม่นแม่น แม่นแปดสองเก้า แม่น นั่นแหละ แม่นแหละสองแม่นตรงตรง อืมนั่น ตรงตรง
ลงสิค่ะ
นะก็ถือว่า มีโอกาสอยู่เนาะมีโอกาสรวยอยู่เนาะมีโอกาสรวย เทียบเบิ่งก็ได้นะ นำ ลอตเตอรี่ลาวเทียบมึงดูมันนำกระดานมันเทียบมันเข้า เนี่ยนำกระดานเนี่ย
เอาลอตเตอรี่ให้เพิ่น
อืมเป็นลองเทียบมันเข้านำกระดานเนี่ย นำกระดาน แปดศูนย์เนาะ ก็แปดศูนย์ ลองดูลองเทียบดู
ดูค่ะขออนุญาตค่ะเดี๋ยวหนูขยายเอา
เดี๋ยวพอได้ซื้อปลาทูแก้วเนาะ แม่น้อยยายพอได้ซื้อปลาทูแก้วเก่า บ่ได้ซื้อพระวันแกงเก่า
วันนี้ศูนย์มาป่ะคะ
ก็มีสิทธิ์อยู่แต่ว่าบ่ประมาท แต่เลขล่างหันสองสองเด้อ สองสองปีปีคิดปีหน้า ปีคศคิดปีหน้าเนาะเลขล่างอาจจะเป็นสองสอง เพราะปีหน้าปีคิด ปีพุทธนำหาคิด คิดพร้อมพุทธนำ นี่นะเนาะลองเบิ่งลองเบิ่ง ลองเบิ่งลองดู เบอร์โทร เบอร์โทรเบอร์โทรเนาะ อ่า ห้าสองสี่ ก็สบาย
ค่ะแนวทางโชคลาภของพระอาจารย์ท่านนะคะท่านก็ชี้ให้ดูบนกระดานนะคะงวดที่แล้วท่านก็บอกว่าดูบนกระดานมัน เหมือนเบอร์โทรท่านนะคะเบอร์โทรท่านแต่ว่า มันขึ้นเป็นแต้มหนึ่งนะคะท่านให้เบอร์โทรท่านลงท้ายด้วยเก้าสี่นะคะมันขึ้นเป็นเก้าห้านะคะก็ท่านก็ให้เก้าห้าในกระปุกออมสินนะคะ รัฐบาลไทยนะคะก็เป็นเพียงแนวทางความชอบความเชื่อความศรัทธาส่วนบุคคลนะคะก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกคลิปทุกคำนะคะรวยโชคก็นำเสนอเพื่อเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะก็ไม่มีใครร่วงรู้นะคะว่ามันจะออกตัวไหนมาตัวไหนนะคะ ก็เข้าบ้างหลุดบ้างนะคะก็เป็นเรื่องจริงนะถ้าเข้าทุกงวดก็ ไม่ใช่เรื่องจริงนะคะสำหรับทางรวยโชคนะคะก็เข้าบ้างหลุดบ้างนี่คือเรื่องจริงนะคะก็งวดที่แล้วท่านก็ ให้เข้านะคะก็ ถ้าใครจับประเด็นได้ก็มีโชคมีลาภนะคะก็แนวทางของท่านก็มีเข้าบางทีก็เข้าฮานอยบ้างเข้าลาวบ้างนะคะก็เข้า รัฐบาลไทยนะคะงวดที่แล้วเก้าห้านะคะเก้าห้าจากนี่นะคะกระปุกออมสิน ตัวนี้นะคะแนวทางรัฐบาลไทยงวดที่ผ่านมานะคะก็ รวยโชคก็นำเสนอเพื่อเป็นแนวทางนะคะ ให้หาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้นะคะเพื่อเป็นแนวทางโชคลาภเดี๋ยวรวยโชคก็จะตาม ตัวเลขนะคะทดลองออกของพระอาจารย์ท่านมาให้รับชมนะคะก็เดี๋ยวท่านว่าวันที่สิบสองเราจะมาใหม่นะคะมาดูแนวทางโชคลาภแต่ว่า คลิปนี้ก็มีทีเด็ดเหมือนกันค่ะ
กันเนาะเมื่อกี้เก้าห้า
นี่ค่ะ
เก้าห้าห้าเก้า ว่าเลยเนาะมันก็ เสี่ยงทายเบิดเนาะผมมือเสี่ยงทาย เสี่ยงทาย อืมเสี่ยงทายเสี่ยงทาย บุญวาสนาเนาะ
เลขล่างงวดนี้มา
อืม
สองสองเนาะค่ะ
แม่นแหละ สองสองล่างลองมือ สองสอง
มักเลยมันเลขบริกลับ
อืม
เนาะ
เลขสองสอง
อย่าสู้ฟัง ค่ะพระอาจารย์ท่านเน้นย้ำนะคะเน้นย้ำเหลือเกินว่าเลขล่างงวดนี้สองสองนะคะสองสองแอบกระซิบนะคะกระซิบดังๆซื้อก่อนเลขอันนะคะ สองสองตัวเลขสวยมากนะคะก็แนวทางโชคลาภค่ะ
หาบุญวาสนา บุญวาสนา
ส่วนมากส่วนมากเข้าเลขล่าง เลขอาจารย์มันเข้าเลขล่าง
อืมเลขล่าง บนก็เจ็บ
ตรงไหนลางเทียก็เข้าสามตัวทางถึง
อืม
ตรงๆเลยเต็มๆอ่า
บางเทื่อก็นำบ่ทัน บางเทื่อส่วนมากนำบ่ทันละ ส่วนมากนำบ่ทัน นำบ่ทันเนาะยายเนาะนำบ่ทัน คือนำทันโอ้ย เบิดหมูน้อยบดคอกไก่น้อยบดคอก
เลขเอาน้ำหูค่ะ
ก็มีเสียดอยู่นี่ นี่นะ มีเสียดอยู่ <laughs> ก็มีเสียดอยู่นี่ เดี๋ยว ลายก็ธรรมดาลายลายมะฮู้ ธรรมชาติเนาะธรรมชาติ ธรรมชาติ ชาติธรรมชาติ
อันหนูเห็นอันนี่นะคะเดี๋ยวหนูซื้อให้ดูเลข
อืม เล็กล่างเล็กล่าง ทดสอบชิด นะคำคูณคำคูณเนาะ
งามค่ะงาม เลขงามงาม
คูณคำคูณโชคดีโชคดี
ค่ะสาธุสาธุค่ะ
โชคดีโชคดีโชคดี โชคให้ลาภนำกันเนาะ
ได้แล้วค่ะ
นั่นแหละได้แล้วเนาะ
อ่าเรียบร้อยค่ะ สาธุค่ะ
ได้แล้วได้แล้วโชคลาภนำกันเนาะ โชคลาภนำกัน เนาะ
ค่ะก็นี่คือแนวทางโชคลาภนะคะแนวทางโชคลาภงวดประจำวันที่ สิบหก พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะเป็นสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะหรือว่าลอตเตอรี่ที่เราเรียก กันจนคุ้นชินนะคะก็แนวทางโชคลาภนะคะย้ำนะคะเป็นเพียงแนวทางความชอบความเชื่อความศรัทธาส่วนบุคคลเท่านั้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกคลิปทุกคำนะคะไม่มีใครร่วงรู้ว่ามันจะออกตัวไหนนะคะ ว่า มาตัวไหนแนวไหนนะคะรวยโชคก็นำเสนอเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกคลิปทุกคำนะคะด้วยความปรารถนาดีจากรวยโชคนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะคะให้รวยโชคนะคะจะได้ รับชมคลิปใหม่ๆของรวยโชคนะคะรวยโชคก็จะมีแนวทางโชคลาภเดี๋ยวคลิปหน้ารอชมสามตัวที่พระอาจารย์ท่านให้นะคะงวดนี้อาจจะสามตัวแตะก็ได้นะคะขอให้เฮงขอให้ปังขอให้ได้ขอให้โดนซื้อขายมีกำไรโชคดีเป็นของทุกคนทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ